ไอทีประจำบ้าน สวัสดีครับ คลิปนี้เอาสินค้าที่ตัวเองซื้อมาใช้ในบ้านนะครับ แล้วก็ซื้อมาใช้ไว้พกพาไปไหนมาไหนได้ เพื่อความสะดวกในการทำงานแล้วก็ในการอ่านหนังสือนะครับ เป็นโคมไฟขนาดเล็กขนาดพกพานะครับ มี สาม สีจริงๆมีสีเขียวแล้วก็สีส้ม แล้วก็สีขาวนะครับ ที่สั่งมานี่เป็น สอง สี สีเขียวกับสีส้มนะครับ ตัวนี้ ขนาดเล็กพกพาง่ายพับแล้วก็ใส่กระเป๋าไปไหนมาไหนได้นะครับ จากโจทย์ที่ว่าปกติแล้วเนี่ยเวลาเราเดินทาง ไปแคมป์ไปเที่ยวนะครับ ก็จะมีเหตุการณ์ที่ว่าอยู่ในรถ ปกติคนด้านหลังจะต้องการไฟสว่างนะครับ ก็จะไม่สามารถหรือไม่อยากเปิดไฟเพดานก็ใช้โคมไฟก็ได้นะครับ แล้วก็เวลานอนเนี่ยถ้าเกิดต้องพักหลายคน บางคนทำงาน บางคนอ่านหนังสือ ก็ โคมไฟพกพาตัวเนี้ยสะดวกกับการใช้งานมากเลยนะครับ ซึ่งมาดูกันสินค้านะครับ ตัวนี้พับได้ ระยะพอดีกับโน้ตบุ๊กนะครับ เนี่ยนะครับ ตัวนี้ ขนาดเล็ก ขนาดประมาณ power bank Xiaomi นะครับ ซึ่งการใช้งานก็สามารถยกดัดขึ้นมาแบบนี้ก็ได้นะครับ สูงมากเลย แล้วก็ถ้าเกิดต้องการก็ประมาณนี้ เห็นไหมครับ ระยะนี้โน้ตบุ๊กพอดีเลยนะครับ ผมลองใช้แล้วก็โอเค ค่อนข้างจะชอบมาก ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทนะครับ ก็เลยอยากจะเอามาแนะนำ การใช้งานก็คือจะมี สวิตช์อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ปิด อันนี้คือปิดสวิตช์เลย ถ้าเปิดก็คือเปิดตรงนี้นะครับ แล้วก็ กดปุ่มตรงนี้นะครับ นี่นะ เขาจะมีปุ่มเปิดอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นปุ่มเปิด เป็นปุ่มทัชนะครับ ถ้าเกิดต้องการจะเปิดนะครับ ก็แค่แตะ แตะแค่นี้ โอ้ สว่างมาก นี่นะครับ แล้วก็ปิด เปิดนะครับ ปิด ถ้าเกิดต้องการจะเลือกความสว่าง ลดความสว่างก็แตะค้าง นะครับ นี่นะครับ เปิดค้างไว้นานๆ อ่า ความสว่างก็จะ drop ลง อันนี้คือสว่างน้อย สังเกตดูนะครับ นี่คือน้อยสุดก็พอสว่างไม่แสบตา ปิด อ่า นี่นะ ความสว่างมาจากหลอดไฟจำนวนมากนะครับ นี่นะ ที่เขาเขียนไว้ ในสเปคเขียนไว้ว่าเป็นรุ่น เค เอ็ม หกหกแปดสอง ซี นะครับ แล้วก็ตัวหลอดมี ยี่สิบแปด LED นะครับ ความสว่างเยอะมาก ประหยัดพลังงานด้วย ก็เป็นที่รู้กันดีว่า LED แบบนี้ประหยัดพลังงานนะครับ ใช้งานได้ค่อนข้างยาว ใช้งานมาประมาณ สอง ชั่วโมงแล้วก็ยังสบายๆนะครับ ก็เป็นสินค้าทางเลือกที่คิดว่าโอเคดีนะครับ ในกล่องกล่องเล็กๆ ตัวนี้นะครับคือกล่อง กล่องเขาให้มาก็จะมีคู่มือมีวิธีใช้งานมาด้วย แต่จริงๆง่ายมากนะครับ อีกด้านหนึ่ง สำหรับการเสียบชาร์จ เขาก็จะมีสายมาให้ด้วยนะครับ เป็นสายไฟ เอ ซี นะ เขาให้สายชาร์จขนาดนี้มาด้วยประมาณสัก ห้าสิบ เซนนะครับนี่นะ เราก็ แค่เอามาเสียบเท่านั้นเองหรือเสียบไฟเนี่ยครับ ไฟก็จะเป็นสีแดงแบบนี้คือชาร์จนะครับ ปิด อันนี้คือปิดไฟล็อกเลยนะ แตะก็จะไม่ติดนะครับ ถ้าปิดไฟแล้วก็แตะไม่ได้เนี่ยครับ แตะไม่ได้โอเค แล้ว ถ้าเราเปิด ก็จะสามารถเปิดปิดได้นั่นเอง หลักการมีแค่นี้นะครับ ถือว่าเหมาะกับการพกพาใช้ในรถวางตั้งได้สะดวกปรับได้นะครับ หลังจากนั้นก็ปรับลงมาแบบนี้ เนี่ยครับ เก็บ พกพาสะดวกมากๆ ถูกใจผม เป็นสิ่งที่หามานานสักพักหนึ่งแล้วนะครับ เหมาะกับการพกพาไปแคมปิ้ง ไปนอนโรงแรมหรือใช้ในรถขณะเดินทางนะครับ แบตเตอรี่สบายๆนะครับ ไม่ร้อนด้วย เปิดในเต็นท์ เปิดในบ้าน เปิดในโรงแรมนะครับ อ่านหนังสือ ไม่ได้มีความร้อนเกิดขึ้นเหมือนหลอดไส้ทั่วไป โอเค ค่อนข้างดีมากนะครับ สำหรับไอทีประจำบ้านก็เลือกตัวนี้มาก็อยากจะเอามาแนะนำเผื่อใคร search เผื่อใครค้นหามาเจอนะครับ ก็สามารถดูลิงก์ใต้คลิปได้ เป็นร้านที่ผมซื้อมาเอง แล้วก็มีร้านแนะนำหลายร้านด้วยนะครับ เป็นทางเลือกอีกตัวหนึ่งสำหรับการใช้งานแบบพกพานะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ